สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษวันนี้วันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 ผมฟังการวิพากษ์วิจารณ์ที่ คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งภริยาของคุณธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ให้ดำรงตำแหน่งเป็นข้าราชการการเมือง ในตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เงินเดือน 28,000 ครับเป็นข้าราชการการเมือง ก็ชื่อท่านว่าชื่อจุ๊บจิ๊บนะครับ นางสาวธนพรศรีวิราชเป็นภรรยา ของคุณธรรมนัส พรหมเผ่า ผมในส่วนตัวและผมไม่ได้อิจฉาตาร้อนอะไรหรอกครับ เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้ ดูประหนึ่งว่าทำอะไรไม่ผิดอยู่แล้ว แม้กระทั่งเฮโรอีนเป็นแป้งมันคือแป้งเฉยๆ ก็ยังตั้งกันเป็นรัฐมนตรีบริหารชาติบ้านเมือง อวดชาวไทยและอวดชาวโลกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ที่ใดในโลกก็ไม่เสมอเหมือน <laughs> มันคือแป้ง ครับแต่งตั้ง ญาติพี่น้องเป็นข้าราชการการเมืองมันเริ่มต้นจากการวิพากษ์วิจารณ์ ในการแต่งตั้งหรือสภาผู้แทนราษฎรบางยุคบางสมัยจากนักวิชาการหรือฝ่ายเผด็จการบอกว่าเป็นสภาผัวเมียบ้างอย่างง้นอย่างนี้ แต่พอมาถึง รัฐบาลหรือว่าการนำของคสช.ก็ดีหรือรัฐบาลชุดปัจจุบันก็ดี ก็มีการแต่งตั้งล่ะครับโดยเฉพาะการแต่งตั้งที่ร้ายแรงที่สุดแต่งตั้งโดยรัฐธรรมนูญเลยครับแต่งตั้งรากตั้งสมาชิกวุฒิสภา250 คน มาเป็นสมาชิกรัฐสภา มาโหวตเสียงมีสิทธิ์โหวตนายกรัฐมนตรีอันนั้นร้ายแรงที่สุดนะครับการที่เขาแต่งตั้งสภาผัวเมีย นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งน้องชายเป็นสมาชิกวุฒิสภา ก็ดีท่านวิษณุเครืองามซึ่งออกมาสมอ้างรับนะครับว่าการแต่งตั้งคุณจุ๊บจิ๊บภรรยาของคุณธรรมนัสเนี่ยไม่มีกฎหมายห้ามก็ตั้งได้เอาก็รับรองกันไปนะครับถ้าคุณเห็นสิ่งดังกล่าวเป็นสิ่งที่ชอบที่ควรเขาวิพากษ์วิจารณ์อะไรไม่รับอะไรทั้งสิ้นครับประเด็นที่คุณธรรมนัสพรหมเผ่าน่าจะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนและผู้สื่อข่าวก็คือว่าการที่ลงนามการที่คุณธรรมนัสเนี่ยลงนามแก้ไข ใน กฎหมายเกี่ยวกับสปก.นะครับอาจจะเป็นระเบียบหรืออะไรต่างๆของกฎหมายในกฎหมายฉบับนี้ ให้การใช้ประโยชน์ในที่ดินสปก.นั้นนะครับเป็นการตั้งให้ตั้งโรงงานได้เช่นโรงงานน้ำตาลโรงงานผลไม้กระป๋องโรงงานน้ำมันพืชรวมทั้งการสร้างหอพัก ได้ด้วยในที่สปก.มันจะเป็นการผิดวัตถุประสงค์ของ การใช้ที่ดินสปก.หรือไม่เป็นประเด็นคำถามเมื่อวานก็หลบหลีกนักข่าวไปไม่ยอมตอบนะครับเรื่องเมียแต่งตั้งเมียเงิน 28,000 เนี่ยคงไม่เดือดร้อนอะไรกับท่านรัฐมนตรีหรอกครับแต่ว่าเรื่องขี้ปากเรื่องความเหมาะสมไม่เหมาะสมต่างๆนานานะครับ อะไรก็ได้อยากจะตั้งอย่างเดียวอยากจะเท่ลูกเดียวมันไม่ได้ครับการแก้ไข ให้การตั้งโรงงานได้ในที่สปก.เป็นเรื่องสำคัญนะครับโรงงานน้ำตาลโรงงานผลไม้กระป๋องโรงงานน้ำมันพืชรวมทั้งสร้างหอพักได้ด้วยเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้กฎหมายสปก.บิดเบี้ยวตั้งแต่เริ่มต้นหรือเปล่า ควันหลงจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับโอ้สร้างความเสียหายเกิดขึ้นให้แก่ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชพอสมควรนะครับ เพราะว่าในการไปล้อมรถ ของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจดังที่เป็นข่าว คนที่เป็นแกนนำก็บอกว่าอยากจะคุยด้วยเฉยๆแต่ว่าสังคมเขาประณามไปแล้วครับอย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับยังไงก็ เมืองไทยโดยเฉพาะเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นเมืองพระก็อยากให้คุยพูดคุยกันดีๆผมย้ำอยู่เสมอว่าทุกตารางนิ้วของประเทศไทยเราสามารถไปพูดจากับพี่น้องประชาชนไม่ว่าฝ่ายใดทั้งสิ้นครับจึงขอพูดกันเรื่องของคุณธรรมนัสเรื่องแต่งตั้งเมียคุณธรรมนัสเป็นข้าราชการการเมืองและที่ดินสปก.ที่จะเปิดโอกาส ให้ใช้ที่ดินในการตั้งโรงงานต่างๆได้มันเป็นประการใดคุณธรรมนัสหนีไม่ได้แล้วครับออกมาตอบสังคมซะครับขอบคุณครับ